สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาในคลิปนี้ ก็น่าจะใช้ชื่อคลิปว่ามันมาอีกแล้ว <laughs> นะคะพี่น้องค่ะนะคือมันมาอีกแล้วนี่รอบที่2ก็คือโควิดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโควิด -19 นะคะนะสำหรับคลิปนี้อย่างที่ป้าหมอเคยเกริ่นไว้ก่อนท้ายปีนะคะว่ามีคอร์สออนไลน์ป้าหมอจะมีคอร์สเรียนนะคะออนไลน์ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะสำหรับพี่น้องของป้าหมอนะคะ ที่สนใจนะคะที่สนใจในศาสตร์ของไพ่ยิปซีพยากรณ์เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะนะเนี่ยป้าหมอเป็นตัวหนึ่งที่นะคะเท่ากับว่าเหมือนชีวิตของป้าหมอเลยนะคะสำหรับในเรื่องของศาสตร์ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะทุกตัวทุกใบเนี่ยนะคะทั้งหมด 78 ใบเหมือนกับส่วนหนึ่งชีวิตของป้าหมอนะคะและที่มีในคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์สำหรับพี่น้องนะคะเพื่อจุดประสงค์สำคัญเลยค่ะพี่น้องค่ะนะด้วยความห่วงใยพี่น้องหลายท่านก็ต้องยอมรับนะคะณขณะนี้ก็ว่างงานนะคะหรือไม่ก็อาจจะหยุดงานชั่วคราวแล้วก็อยู่กับบ้านกับช่องนะคะแล้วก็บางท่านหลายท่านเนี่ยก็ว่างงานนะคะแล้วก็ยังไม่มีช่องทางที่จะ ทำงานตรงไหนสมัครงานที่ไหนก็ยังไม่ได้หรืออย่างไรป้าหมอมีช่องทางนะคะเป็นแนวทางก็คืองานอาชีพที่เป็นชีวิตจิตใจและก็ป้าหมอรักที่สุดในเรื่องของงานอาชีพเกี่ยวกับการพยากรณ์ดวงนะคะซึ่งศาสตร์ที่ป้าหมอเรียนรู้นะคะแล้วก็ประกอบอาชีพก็อย่างที่เคยแนะนำคลิปที่ผ่านมาก็คือศาสตร์แห่งลายมือลายเส้นนะคะแล้วก็ พยากรณ์ดวงนะคะด้วยไพ่ยิปซีนั่นเองหรือไพ่ทาโร่นะคะอย่างนี้นะคะและสำหรับ นะคะในคอร์สนี้เนี่ยสำหรับพี่น้องโดยเฉพาะเลยนะคะพี่น้องขาหน้าเป็นราคาพิเศษซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจัดทำมาเพื่อแฟนคลับ FC ของป้าหมอโดยเฉพาะนะคะที่สนใจที่จะเรียนนะคะเรียนทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะคะรายละเอียดนั้นเดี๋ยวนะคะค่อย ชี้แจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะทำไมถึงว่า เห็นว่า แนวทางนี้หรืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่ สร้างรายได้นะคะให้กับครอบครัวและ รายได้เสริมสำหรับบางท่านเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าพี่น้องท่านไหน รักนะคะและก็ชอบในศาสตร์ของไพ่ยิปซีและมองเห็น ที่จะนำไปเรียนศึกษาหาความรู้นะคะเพื่อที่จะประกอบอาชีพละนะ ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะนะป้าหมอก็เลยมีคอร์สออนไลน์นะคะขึ้นมานั่นเองค่ะทีนี้ในวันนี้นะคะเพื่อไม่เสียเวลานะป้าหมอมี แขกพิเศษรับเชิญนะคะมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องด้วยนะคะหนึ่งคนนะแอนแอนนะเดินมาเดินมา <laughs> มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ <laughs> โอเคนั่งดีๆกันนั่งดีๆสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะแฟนคลับ
นะ
FC ของช่องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์ทุกท่านเลยนะคะ
โอ้ยพูดดี
ค่ะหนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเดี๋ยวได้แนะนำตัวก่อนหนูชื่อนางสาวพัชรินทร์วรรณนุรักษ์นะคะชื่อเล่นชื่อเบลค่ะในวงการไม่เรียกเบลล่าค่ะทุกคน
<laughs> มารายงานตัวไม่ได้ประกวดนางงามนะคะพี่น้อง
โอเคค่ะ อ๋อขอ
ค่ะมารายงานตัวกับพี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม <laughs> อย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือลูกสาวป้าหมอนั่นเองนะคะแล้วก็มารับหน้าที่เป็นแอดมินให้ป้าหมอนะคะด้วยอาจจะ ด้วยความที่เป็นเหมือนพี่น้องหลายท่านค่ะ <laughs> สองรอบแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> ลูกสาวป้าหมอนี่ทำงานที่ภูเก็ตนะคะเป็นพนักงานโรงแรมหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเที่ยวแรกนั้นโควิดรอบแรกนั้น โดนเก็บตัวไปแล้ว3 เดือนนะคะแล้วพักงานไปด้วยนะคะพอได้เริ่มทำงานนะคะได้2 เดือนนะคะทีนี้พักยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะด้วยความอารมณ์ดีนะคะพร้อมกับความเครียดค่ะเครียดมากค่ะพอเครียดมากแล้วก็กินมากค่ะก็เลยออกมาหุ่นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะก็คือไม่อะไรหรอกค่ะพี่น้องค่ะนะเราที่พูดกันเนี่ยก็คือเพื่อที่ต้องการที่จะบอกว่ามันไม่ใช่แต่พี่น้องนะคะมันกระทบหมดเลยในเที่ยวนี้ฉะนั้นแล้วที่มาคุยในคลิปนี้นั้นเพื่อต้องการที่จะบอกว่าสิ่งที่จะรอด ก็คือเราจะต้องปรับตัวแล้วล่ะค่ะนะปรับตัวรอบที่2เนี่ยนะคะอาจจะไม่หนักนะหนักถามว่าบางคนบอกว่าหนักเหมือนเดิมนะจริงๆแล้วถ้าเราคิดบอกว่าไม่หนักก็คือไม่หนัก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่หนักใช่ไหมคะนี่ ในอันนี้ก็คือหมายความว่าพอเที่ยวนี้นี่ อยู่บ้านยาวเลยนะคะพี่น้องคะนะก็คือเลิกจ้างเลยนะอันนี้พูดกันแบบ อย่าให้ใครได้ยินค่ะ นะแล้วก็เสร็จแล้วทีนี้พออย่างนี้ปั๊บเนี่ยพี่น้องคะนะเราก็จะต้องมาดูว่าต่อไปนี้เราจะมาคร่ำครวญอยู่ว่าเราว่างงานแล้วจะต้องทำยังไงแบบไหน เราก็ได้ร้องกันทั้งวันละค่ะพี่น้องค่ะเราก็จะต้องมาตั้งสติสติปัญญาจะเกิดสตังก็จะมา ก็คือคิดวิธีการหาเงินนะคะได้มา50 100นี่ก็ยังดีในแต่ละวันนี้จะทำแบบไหนอย่างไรป้าหมอก็เลยให้ข้อคิดสะกิดต่อมลูกมาอยู่บ้านนะไม่อดข้าวแน่นะคะแต่ว่าเรื่องเงินนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง พยายามหาวิธีการล่ะไม่ใช่ว่าเรามาคร่ำครวญอยู่ว่างงานตกงานและจะไปสมัครงานใครที่ไหนมันจะรับณตอนนี้อย่ามัวแต่คิดจะเป็นลูกจ้างเขาก็พูดกับเขานะไม่ได้ว่าพี่น้องนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าอันไหนที่พอที่จะหยิบฉวยและทำเป็นอาชีพได้บ้างนะคะก็เลยเกิดคอร์สนี้ขึ้นมานะคะพี่น้องค่ะนะก็คือคอร์สออนไลน์นะคะเรียนดูดวงไพ่ยิปซี สไตล์ ง่ายๆ เรียนง่ายๆสไตล์ป้าหมอเศรษฐีโชคนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เอาอย่างนี้รายละเอียดของคอร์สนะคะแอดมินทำหน้าที่ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้ค่ะชี้แจง
ก่อนอื่นนะคะตอนที่เราจะไปดูรายละเอียด มันมีสิ่งพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับให้พี่น้องที่ ที่ดูดวงกับเรานะคะก็คือ1ค่ะคือเราจะแถมฟรีตำรับไพ่ยิปซีนะคะ70ทั้งหมดเนี่ยก็คือ78ใบด้วยกันแล้วก็พร้อมตำราเรียนนะคะมูลค่าของตำราเรียนแล้วก็ไอ้สำรับนี้นะคะก็มูลค่า299บาท แล้วก็ 2 ค่ะข้อ2คือดูดวงฟรีในมูลค่า499บาทค่ะพี่น้อง
อันนี้นะ ของป้าหมอ
และสุดท้ายนะคะคือพอหลังจากเรียนจบแล้วนะคะเราก็ไม่ทิ้งทุกคนค่ะเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้ปรึกษาปัญหาป้าหมอนะคะพอหลังเรียนจบแล้วเนี่ยโดยเราจะเปิดFacebook Group ให้ทุกคนค่ะหรือว่าจะมาเข้ามาปรึกษาใน LINE OA ก็ได้ค่ะนี่เลยค่ะคือสิ่งสุดพิเศษที่ป้าหมอมอบให้นะคะทุกท่าน
โอเคตบมือค่ะเอาเราเชียร์กันอีก <laughs> เราเชียร์กันเองนะลูกนะ
<laughs> ค่ะ
นะ
แล้วก็รายละเอียดนะคะที่พี่น้องจะได้รับนะคะในการเรียนคอร์สพิเศษครั้งนี้นะคะก็คือ1นะคะก็คือเราจะได้รู้เกี่ยวกับพื้นฐานดวงชะตานะคะ จากตัวอย่างจริง แล้วก็2ก็คือเรียนรู้วิธีการวางไพ่ค่ะ ว่าวางไพ่ยังไงตามสไตล์ป้าหมอนะคะ แล้วก็3ก็คือเรียนรู้ความเข้าใจความหมายของไพ่ทุกใบเลยค่ะก็คือตามสไตล์ป้าหมอเหมือนกันนะคะทุกท่าน
โอเคค่ะ
แล้วก็ เราจะทำนายพื้นฐานของเจ้าชะตาเลยค่ะทีนี้เราจะดูดวงไม่เป็นตัวอย่างและเราจะดูดวงของเจ้าชะตาเรียนกันจริงๆเลยนะคะ
เรียนดูดวง เรียนกันจริงๆเลยค่ะ
แล้วก็จะมีการทำนายดวงประจำปีดวงรายวันดวงแก่เจ้าชะตานะคะนั่นเอง
เรียน
ค่ะ
เรียนวิธีการ
แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นการทำนายช่วงอายุในแต่ละอายุของแต่ละท่านนะคะว่าช่วงอายุนี้เกิดอะไรบ้างช่วงนี้เกิดอะไรบ้างป้าหมอก็จะสอนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยค่ะก็จะสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เพื่อไม่ให้เราเนี่ยประมาทต่อการใช้ชีวิตนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะถ้าพี่น้องสนใจนะคะก็ติดต่อทางด้านล่างลิงก์ได้เลยนะคะเรามี
อ่า โอเค
Line OA นะคะสำหรับติดต่อสมัครคอร์สเรียนออนไลน์นะคะทุกท่านขอบคุณค่ะ
ค่ะ นะคะคิดว่าน่าจะพูดรู้เรื่องใช่ไหมคะ <laughs> พี่น้องค่ะน่าจะพูดรู้เรื่องอยู่นะคะแต่ว่าคิดว่ารายละเอียดไม่ครบนะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจรายละเอียดนะคะก็จะอยู่ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องค่ะอยู่ใต้คลิปแล้วสนใจทักนะคะมาหาแอดมินนะคะคือนางงามจักรยาน <laughs> ท่านนี้นะคะพี่น้องค่ะน้องเบลล่านะคะ <laughs> ติดเป็นลูกครึ่งอะพี่น้องค่ะพ่อเขาเป็นลูกครึ่ง <laughs> ครึ่งใต้กับครึ่งอีสานแน่นะคะเอาอย่างเงี้ยพูดเล่นๆนะคะพี่น้องค่ะนะและคิดว่าคอร์สนี้นะคะเมื่อเรียนจบนะคะก็จะมี นะคะพี่น้องจากนะในช่องป้าหมอนี่แหละนะคะที่จะมีอาชีพนะคะหมอดูไพ่ยิปซีและก็ดูเก่งๆนะคะและอาจจะเก่งกว่า ป้าหมออีกต่างหากนะคะเอาละแค่นี้นะคะพี่น้องคะเจอกันในคลิปนะคะพี่น้องนะ รับจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะไม่ละโลภ <laughs> ไม่โลภไม่โลภนะคะโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
และณตอนนี้บอกพี่น้องนะคะข่าวดีนะยังไม่ทันได้ประกาศเลยค่ะได้แล้วคนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะคือ ไอคนนี้ค่ะแอดมินต้องเรียนด้วยค่ะบังคับ <laughs> ภาคบังคับเรียนค่ะพี่น้องค่ะค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ